หัวเสาอิหร่านทำสิ่งที่คาดไม่ถึง หลังกองเชียร์ทำเรื่องไม่น่ารักใส่ญี่ปุ่น หัวเสาอิหร่านทำสิ่งที่คาดไม่ถึง หลังกองเชียร์ทำเรื่องไม่น่ารักใส่ญี่ปุ่น จบไปแล้วสำหรับวอลเลย์บอลรายการที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย กับวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองอูเมียประเทศอิหร่าน ซึ่งรอบชิงชนะเลิศนั้น เป็นทีมชาติอิหร่านพบกับทีมชาติญี่ปุ่น และเป็นญี่ปุ่นที่แน่นอนกว่า เอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คว้าแชมป์สมัยที่ สิบ มาครองได้สำเร็จ ทว่าในการแข่งขันนั้น กองเชียร์ทีมเจ้าบ้านทำตัวไม่น่ารักใส่ ทีมชาติญี่ปุ่น แทบจะตลอดการแข่งขัน ทั้งการใช้วูวูเซลา หรือเครื่องดนตรีพื้นเมืองประเภทแตร เป่ารบกวนสมาธิผู้เล่นขณะแข่งขัน และขว้างปาสิ่งของลงมาที่คอกตัวสำรอง ตบหนุ่มญี่ปุ่น ขณะที่รันทาคาฮาชิกำลังจะเสิร์ฟช่วงกลางเซตที่สาม และสิ่งที่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลตัวจริง ต่างชื่นชมผู้เล่นอิหร่านในเกมนี้คือ หลังจบเกม ช่วงจับมือขอบคุณคู่แข่ง มิลาด เอบาดิปู หัวเสาหมายเลขสอง ตัวเก่งของอิหร่าน รีบมุดตะข่าย ข้ามไปกอดนักกีฬาญี่ปุ่นทันที ทำให้แฟนๆหลายคนคิดว่า มิลาด น่าจะทำเพราะอยากขอโทษแทนกองเชียร์ และแสดงความยินดีกับแชมป์สมัยที่สิบของญี่ปุ่น อย่างไรก็ตาม สรุปผลวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม อันดับหนึ่ง ญี่ปุ่น ต่อด้วยอิหร่าน และอันดับสาม ตกเป็นของกาตาร์ ที่ชนะจีนสามเซตรวด ขณะที่ทีมชาติไทย แพ้ให้กับอินโดนีเซีย จบอันดับที่สิบ ในทัวร์นาเมนต์นี้ ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ